นี่ครับพี่น้องครับนี่ มื้อสองมื้อต่อไปนี่ครับพี่น้องครับ สิมีพายุโซนร้อนเตี๋ยนหมู่เข้ามาในพื้นที่หม่องนี้เนาะครับนี่เนาะ ซึ่งพายุโซนร้อนดังกล่าวนะครับ กะสิเฮ็ดให้ฟ้าฝนชลทานนะครับ ตกลงมาในพื้นที่ทั้งหมดทั่วประเทศไทยครับ 47 จังหวัดเนาะ ซึ่งหนึ่งใน 47 จังหวัดนะครับ นั่นก็คือจังหวัดมหาสารคามนะครับผม ซึ่งก็บ่ฮู้ว่าในพื้นที่ของเฮานะครับ สิได้รับผลกระทบหลายปานใดนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆ นะครับ ข้าวกำลังแก่เลยทีเดียวนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับ 3-4 สายพันธุ์เนาะ แล้วก็มีบางส่วนนะครับที่กำลังงามเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับสำหรับพื้นที่ของโคกหนองนาทาม มะค่า มหาสารคามนะครับ สิรอดหรือบ่รอดนะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปครับพี่น้องครับ ครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผม เกษตรไทยรายวัน เกษตรไทยวาไรตี้ แฮปปี้การเกษตรแชนแนล หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับ มารายงานตัวกับพี่กับน้องคือเก่าเหมือนเดิมครับ ที่นี่ครับ โคกหนองนาทาม มะค่า มหาสารคามครับผมนี่ เช้าวันศุกร์ที่ 24 กันยายน 2564 นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็สิมาสำรวจตรวจสอบนะครับ สำหรับพื้นที่นี่เนาะ เพราะว่าอย่างที่ผมได้เกริ่นนำนะครับ กับพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ได้รับฟังกันแล้วนะครับ ว่าอีกมื้อสองมื้อต่อไปนี่นะครับ พายุโซนร้อนเตี๋ยนหมู่นะครับ สิเข้ามาในพื้นที่เนาะ ซึ่งตอนนี้เฮาก็บ่ฮู้ว่าสำหรับพายุโซนร้อนเตี๋ยนหมู่นะครับ สิมีผลกระทบนะครับ ต่อพื้นที่อยู่หม่องนี้ครับ โคกหนองนาทาม มะค่า มหาสารคามนะครับ ปานใดเนาะ แต่ว่าที่แน่นะครับ มีข้าวบางสายพันธุ์นะครับ ที่กำลังสิได้เกี่ยวแล้วครับ ภายในอาทิตย์ 2 อาทิตย์นี้เนาะ เอา สำหรับตอนนี้นะครับ เฮาก็เตรียมความพร้อมนะครับ ในการรับมือกับสถานการณ์นะครับ ที่จะส่งผลกระทบต่อพื้นที่ของโคกหนองนาทาม มะค่า มหาสารคามของเรานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าวสายพันธุ์ต่างๆ เนาะ เอารายละเอียดต่างๆ เป็นจั่งใดนะครับ เฮาไปเบิ่งกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับ เฮาลงมาเบิ่งข้างล่างนะครับ สำหรับพื้นที่อยู่หม่องนี้ครับผม โคกหนองนาทาม มะค่า มหาสารคามนะครับเนาะ ซึ่งเฮาก็สิมาเบิ่งนะครับ สำหรับข้าวแต่ละสายพันธุ์นะครับ สำหรับตอนนี้เนาะ ก่อนพายุสิมานะครับ ว่ามีสายพันธุ์ใดแน่นะครับ แล้วก็แต่ละสายพันธุ์นะครับ ออกฮวงไปนะครับ สิได้เกี่ยวช่วงใดเนาะ เอา เฮามาเริ่มจากตรงนี้ครับพี่น้องครับ นี่ไคแน่จักหน่อยนะครับ สำหรับสี่สายพันธุ์ที่เราทำการเกี่ยวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นก็คือไก่ทองคำ 89 ไก่ทองคำ 100 นะครับ และก็ข้าวเจ้าจัสมินนะครับ รวมไปถึงนะครับข้าวสายพันธุ์ใหม่ ซึ่งมีอายุ 80 วันนะครับ ก็ได้ทำการเกี่ยวนะครับ เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ อย่างที่คลิปนะครับ ผมได้เว้าจาให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายได้เบิ่งกันนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังทยอยแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ผู้ที่สิเอาไปเตรียมความพร้อมสำหรับนาปังในรอบต่อไปนะครับเนาะ เอาต่อไปนะครับ เฮาไปสำรวจตรวจสอบนะครับ สำหรับข้าวที่เหลือนะครับ อีกหลายสายพันธุ์นะครับ ซึ่งเฮาก็สิมารอลุ้นนะครับ ว่าสิได้เกี่ยวหรือบ่ได้เกี่ยวนะครับเนาะ เอาเริ่มจากสายพันธุ์นี้ครับผมนี่ บุ้ย นี่กำลังสิแก่เลยทีเดียวนะครับ สำหรับข้าวสายพันธุ์นี้ครับ ข้าวเหนียว CP ตอง 8 ครับพี่น้องครับนี่ โอ้ย นี่ครับ กำลังสิแก่เนาะ อีพ่ออีแม่เอ้ยนะครับ คิดว่าน่าสิประมาณอีก 2 สัปดาห์ครับ ก็สิได้เกี่ยวเนาะ สำหรับข้าวเหนียวนาปัง CP ตอง 8 ของเรานะครับนี่ กำลังงามเลยทีเดียวครับพี่น้องครับนี่ เบิ่งเนี่ยครับนี่ ฮวงนะครับ ซบลบอยู่นี่เนาะ เอาสายพันธุ์ต่อไปครับพี่น้องครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามครับ กข 79 ครับพี่น้องครับนี่ กข 79 นะครับ เป็นข้าวเจ้าพื้นนุ่มนะครับ อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่มาปลูกอยู่ในพื้นที่นี้แล้วนะครับ ผลปรากฏว่าตอนนี้มีผลผลิตที่ดีครับพี่น้องครับนี่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต้นหรือว่าเรื่องของรวงครับพี่น้องครับนี่ งามคักปานหยังนะครับ สำหรับข้าว กข 79 ครับพี่น้องครับนี่เนาะ เบิ่งแน่ครับนี่ โอ้ย กำลังงามเลยทีเดียวนะครับ อีกประมาณ 2 สัปดาห์คือกันครับพี่น้องครับนี่ สำหรับข้าว กข 79 ครับพี่น้องครับนี่เนาะ เป็นข้าวเจ้าพื้นนุ่มนะครับ อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับเนาะ เอา เฮาไปต่อกันเลยครับผมพี่น้องครับ ทั้งพุ้นครับผม ข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์ครับพี่น้องครับนี่ บุ้ย เป็นตาสอนให้ครับผมนี่ สำหรับข้าวเหนียวนาปังนะครับ อย่างที่คลิปนะครับ หนุ่มขวัญชัยนะครับ เคยได้มาถ่ายทำนะครับ มาเว้าจาให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ได้รับฟังกันแล้วนะครับ สำหรับข้าวสายพันธุ์นี้ครับพี่น้องครับนี่ ป๊าด เป็นตาสอนให้ครับผม สำหรับข้าวเหนียวหอมนาคาครับ เป็นข้าวเหนียวนาปังอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่ใส่อยู่ในพื้นที่ของโคกหนองนาทาม มะค่า มหาสารคามนะครับ ผลปรากฏว่านี่ครับผมพี่น้องครับนี่ บุ้ย ฮวงเป็นตาสอนให้เนาะ สำหรับข้าวเหนียวนาปังนะครับ สายพันธุ์นี้ครับผมพี่น้องครับนี่ ป๊าด นี่ครับ นี่เนาะ ข้าวเหนียวหอมนาคาครับพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งตอนนี้นะครับก็เหลือเวลาอีกประมาณจักสัปดาห์หนึ่งก็สิได้เกี่ยวครับพี่น้องครับนี่ ซึ่งก็มีพ่อแม่พี่น้องป้องปายทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับ ได้สอบถามกันมาเกี่ยวกับเรื่องของข้าวสายพันธุ์นี้นะครับ อยากสิได้เฮ็ดพันธุ์ว่าซั่นครับพี่น้องครับนี่เนาะ อีก 1 สัปดาห์เท่านั้นนะครับ ไม่เกิน 2 สัปดาห์เนาะ ก็จะได้ทำการเกี่ยวแล้วครับผมพี่น้องครับ อย่าถ่วมก่อนเด้อ นี่ครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ สำหรับข้าวเหนียวหอมนาคาครับพี่น้องครับ เอา เฮาไปเบิ่งสายพันธุ์ต่อไปเลยครับผม เอานี่ครับพี่น้องครับ สำหรับข้าวสองสายพันธุ์ต่อไปนะครับ อยู่ข้างๆ กันนี่เนาะ นี่ครับพี่น้องครับนี่ โอ้ย เป็นตาสอนให้เนาะ นั่นก็คือข้าว กข 85 ครับพี่น้องครับนี่ สำหรับข้าวสายพันธุ์นี้นะครับ พอเกี่ยวแล้วครับพี่น้องครับนี่ หลังจากพายุเตี๋ยนหมู่นะครับ ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หนุ่มขวัญชัยก็สิมาเกี่ยวสายพันธุ์นี้ก่อนครับพี่น้องครับ สำหรับข้าว กข 85 ครับพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งข้าวสายพันธุ์ กข 85 นะครับ เพิ่งได้รับการรับรองล่าสุดนะครับ จากกรมการข้าวนะครับเนาะ แล้วก็แปลงอยู่ข้างๆ นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่เพิ่งได้รับการรับรองสายพันธุ์จากกรมการข้าวพร้อมกันนะครับ นั่นก็คือ กข 87 ครับพี่น้องครับนี่ เป็นข้าวเจ้าสายพันธุ์ล่าสุดนะครับ ที่กำลังมาแรงที่สุดนะครับ ในขณะนี้ครับพี่น้องครับนี่ บุ้ย เป็นตาสอนให้นะครับ สำหรับข้าวสายพันธุ์นี้ครับผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต้นนะครับ หรือว่าเรื่องของรวงครับพี่น้องครับนี่ โอ้ย งามคักปานหยังเนาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ เรื่องของการเจริญเติบโตนะครับ บ่ว่าสิเป็นเรื่องของการแตกกอ รวมไปถึงนะครับ เรื่องของขนาดความสูงของต้นนี่ส่ำกันไปเบิดนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ เรื่องของฮวงครับพี่น้องครับนี่ บุ้ย นี่ครับนี่เนาะ นี่ ออกพร้อมกันไปเบิดนะครับ เบิ่งแน่ครับ เบิ่งแน่ นี่ครับพี่น้องครับนี่ นี่ ลักษณะของฮวงเนาะครับนี่เนาะ สำหรับข้าว กข 87 ของเราครับพี่น้องครับ อีกประมาณไม่เกิน 2 สัปดาห์นะครับ ก็จะได้ทำการเกี่ยวแล้วครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอา เฮาไปเบิ่งข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์ครับพี่น้อง ไปกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับ ข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่หนุ่มขวัญชัยอยากสินำเสนอนะครับ นั่นก็คือข้าวเหนียวต้นเตี้ย กลิ่นหอมต้านทานโรค จากซิโต้ครับพี่น้องครับนี่ บุ้ย เป็นข้าวเหนียวนาปีนะครับ อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่เฮาทำการเพาะปลูกนะครับ อยู่ในพื้นที่หม่องนี้เนาะ หลังจากที่ทำการหว่านปุ๋ย รับรวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ 2-3 มื้อก่อนเนาะ ผลปรากฏว่าตอนนี้ครับ อุ้ย แตกกอดีปานหยังครับนี่เนาะ กำลังงามเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งข้าวสายพันธุ์นี้นะครับ มีพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ หลายๆ ท่านเนาะ มีความสนใจบอกว่าอยากสิเอาไปใส่ว่าซั่นว่า ขอแบ่งปันแหน่เด้อว่าซั่นว่า สำหรับข้าวเหนียวต้นเตี้ยมีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็ต้านทานโรคจากซิโต้ครับพี่น้องครับนี่เนาะ เป็นข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่หนุ่มขวัญชัยอยากสินำเสนอนะครับเนาะ อยู่ในพื้นที่อยู่หม่องนี้ครับผม เอานี่ครับพี่น้องครับ นี่ก็คือพันธุ์ข้าวทั้งเบิดนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่หม่องนี้ครับ โคกหนองนาทาม มะค่า มหาสารคามนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่เป็นตาสอนให้นะครับ สำหรับฮวงเนาะ อย่างที่ได้เว้าจาให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ได้รับฟังกันแล้วนะครับว่าสำหรับช่วงนี้ครับ พายุฝนนะครับ ที่มีชื่อว่าพายุโซนร้อนเตี๋ยนหมู่นะครับ สิได้เข้ามาในพื้นที่เนาะ เอาสิมีความคืบหน้านะครับ มีรายละเอียดต่างๆ นะครับ เป็นจั่งใดแน่เนาะ หลังจากที่พายุฝนเข้ามาภายในมื้อสองมื้อ เดี๋ยวหนุ่มขวัญชัยก็สิได้มาเว้าจาให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะ